เคยไหมครับอยู่เราก็เหนื่อยไปหมดที่เราไม่ทำอะไรเลย มันรู้สึกเหมือนว่าเราหมดแรงในการใช้ชีวิตแล้ว ผมก็เคยเป็นครับ มันรู้สึกเหมือนว่าเราพยายามทำอะไรไปมากๆแล้วสุดท้ายเรากลับไม่เห็นผลมัน นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าการหมดไฟครับ หมดไฟคืออะไร ต่างจากแค่เหนื่อยยังไง หมดไฟหรือการ Burnout นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องความเหนื่อยธรรมดา แต่มันคือการที่เราพยายามมากเกินไป โดยไม่เห็นผล มันคือการหมดพลังเพราะใจเราถูกใช้จนไม่เหลือ สาเหตุหลักๆมันก็มาจากการทำเพื่อคนอื่นจนลืมตัวเอง หรือจะเป็นการทำงานแบบที่ไม่มีเวลาหยุดพัก หรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่ว่าเราเดินทางผิดโดยที่ไม่รู้ตัว คุณรู้ไหมครับว่าอีลอน มัสก์เคยซึมเศร้า จนคิดอยากจะหยุดทำเทสลา แต่เขาก็กลับมาคิดนะครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาอยากทำอะไรคือสิ่งที่เขาทำแล้วรู้สึกมีพลังคำตอบก็คืออนาคตของมนุษยชาตินั่นแหละครับนั่นคือไฟเชื่อมั่นของเขา โอเค ต่อมาเราจะพูดถึงการที่ว่าเราจะฟื้นไฟนั้นขึ้นมายังไง เราไม่ต้องหนีไม่ต้องฝืนแค่เงียบให้พอ บางครั้งคำตอบมันไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก แต่มันอยู่ในใจเราเองครับ คุณก็อาจจะแค่ลองทำอะไรง่ายๆ เช่นล้างจานอ่านหนังสือ5นาที เดินเล่นความสำเร็จเล็กๆ เหล่านี้ อาจจะช่วยเติมพลังแบบที่คุณไม่รู้ตัวบางทีเราอาจจะหลงลืมเหตุผลที่เราเริ่มนะครับเพราะมัวแต่แข่งขันลองถามตัวเองดูว่าทำไมเราเริ่มตั้งแต่แรก แค่เปลี่ยนมุมมองใจคุณก็อาจจะเปลี่ยนตาม จากที่ฉันต้องทำงานเป็นฉันเลือกทำงานนี้เพื่ออะไร ถ้าเกิดคุณกำลังรู้สึกหมดไฟนะครับ วันนี้ผมแค่อยากจะบอกว่าไฟไม่ได้ดับไปไหนหรอกครับจริงๆแล้วมันอยู่ในตัวคุณ คุณคือเชื้อไฟที่ดีที่สุด และสักวันหนึ่งคุณจะเห็นมันเอง